สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ได้ไฟถนนโซล่าเซลล์ นะครับมารีวิวให้เพื่อนได้ดูกัน เพราะว่าซื้อไป ติดตั้งที่บ้านสวนนะครับในถนนทางเข้า เพราะว่า ไม่มีไฟฟ้าไปเราก็เลยต้องซื้อแบบนี้ไป นะครับตัวนี้ขนาด 400 วัตต์ ราคา 300 กว่าบาทนะครับ เพราะว่า ผมชอบซื้อช่วง flash sale หรือว่าช่วง มีโค้ดส่วนลดนะครับก็เราก็จะได้ราคาอีกแบบหนึ่งไป นะครับ ก็เข้าไปดู รายละเอียด ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ 400 วัตต์ 600 800 นะครับ 1,000 1,200 นะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่ให้มา 40,000 มิลลิแอม 48,000 นะครับ เห็นว่า standby ได้ 15 ถึง 30 กว่าชั่วโมง นะครับ ตัวนี้กันน้ำด้วยนะครับ ขนาดไม่ใหญ่มาก นะครับ ตัวนี้ความยาวอยู่ที่ประมาณ 39 เซนนะครับ ความสูงอยู่ที่ ประมาณ 20 กว่าเซนนะครับ หนาตัวนี้ อยู่ที่ 5 เซน นะครับ ก็อุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้นะครับ รีโมทควบคุมมา 1 ตัวนะครับ แล้วก็ ปุ๊กสำหรับติดตั้งผ่าน ผนังปูน นะครับ ตัวคานนะครับ แล้วก็จะมีตัวเหล็ก ยื่นออกมานะครับ ตัวนี้ เหล็ก 2 นิ้วครึ่งหรือ 2 นิ้วนี่แหละ สำหรับ ยื่นออกมานะครับ ขนาดความยาวน่าจะประมาณ 50 เซน นะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวยึดอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ขันออกแล้วก็ยึดตัวอุปกรณ์เข้าไป นะครับ รีโมทก็ปรับแสงเพิ่มลดได้ นะครับ เพิ่มลดได้แล้วก็จะมีเรดาร์ตรวจจับ เซ็นเซอร์ได้ด้วยนะครับ ก็จะมีโหมด 2 House No Sensor 3 House 4 House แล้วก็โหมด auto นะครับ แผงจะอยู่ด้านหลังนะครับ แผงโซลาร์เซลล์ อันนี้ นะครับ แต่ถ้าเป็นอีกรุ่นหนึ่ง600 วัตต์ หรือว่าตัว 800 1,100 นะครับ ก็จะมีตัวชุดโคมไฟตัวนี้ประมาณ 2-3 ชุด นะครับ ตัว 1,000 วัตต์ ก็จะมีประมาณ 4 ชุด ชุดโคมไฟตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเซ็นเซอร์นะครับ ตัวนี้ on off นะครับ เปิดปิดเห็นไหม เปิดแล้วเราก็สามารถควบคุมผ่านรีโมทก็ได้นะครับ ปิดไปเห็นไหมครับ หรือเราจะปรับแสงลดนะครับ แป๊บนึงฮะ แสงจ้าเหลือเกิน ปรับแสงลดได้นะครับเห็นไหมซอฟลงแล้ว หรือปรับเพิ่มเห็นไหมครับ โอเคนะครับ อันนี้สำหรับไฟถนนโซลาร์เซลล์ ตัวรุ่นนี้เลยเห็นว่ารับกัน 10 ปี นะครับ ยังไงก็เข้าไปดูรายละเอียดกัน ได้นะครับ เผื่อใครมีความจำเป็นที่ต้องการจะเอาไปติดตั้ง นะครับ ที่บ้านหรือว่าที่สวนของเราอย่างน้อยได้มีแสงสว่างป้องกันนิดนึงนะครับ เผื่อ อาจจะมีพวกคนไม่หวังดีนะครับ เข้ามา ลักขโมยหรือว่ามาทำนู่นทำนี่ที่ ของที่อยู่อาศัยของเรานะครับ อย่างน้อยมีแสงสว่างเผื่อคนสัญจรไปมาอาจจะช่วยได้เยอะ กว่าที่อยู่มืดๆนะครับ เข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ โอเคนะครับ ถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ด้วยสำหรับนี้สวัสดีครับ